มากันที่ละครอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นละครเย็นดราม่าสายเปลค่ะเรื่องนี้เนี่ยหลายต่อหลายคนก็บอกว่าโอ้โหแน่นอนเป็นละครของพี่กบประภัสรานะคะประภัสราโปรดักชั่นผู้จัดคนสวยของเราเรื่องนี้เป็นเรื่องราวสายสัมพันธ์แม่ลูกนะคะที่ผู้เป็นย่าเนี่ยเขาวางแผนให้พลัดพรากจากกันแบบเลือดเย็นแล้วส่งต่อ
เรื่อง ค่ะ กรรมเวรมันมีจริง คุณพรากลูกไปจากฉัน วันหนึ่งคุณเองก็จะต้องโดนพรากของรักไปเหมือน
วินอยู่ไหนอะ
ความเจ็บปวดจากรุ่นแม่สู่รุ่นลูกมีเพียงสายเปลเอาไว้เนี่ยให้ดูต่างหน้าโอ้โหแค่นี้ก็
เมื่อไหร่แม่จะกลับมาหาวิน วินคิดถึงแม่นะครับ
ฟังก็รันทดแล้วนะ
น่าดูแล้วอะ
ได้สองพระนางค่ะโหนธนากรแล้วก็มิ้นท์พรทิวา
ว่าน้ำพลับพลึง เกี่ยว
โหนรับบทภาวินค่ะเป็นทนายความที่หยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีเพียบพร้อมแต่ขาดความรักจากแม่น้องโหนเรื่องนี้ถือว่าเขาพลิก character มาดราม่าเต็มตัวเลยคุณผู้ชม
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยน้องทัพทีมเราจะเห็นรอยยิ้มของโหนเนี่ยน้อยมาก ส่วนน้องมิ้นนะคะน้องมิ้นเนี่ยรับบทอารยาเป็นตำรวจสาวเก่งลุยโหนกับมิ้นร่วมงานเรื่องนี้เป็นครั้งแรกค่ะมิ้นบอกว่าหนูก็แอบเกรงๆนะคะแต่ว่าก็โชคดีแหละอาโหนเนี่ยมาช่วยรับส่งอารมณ์ดราม่าผ่านได้สบายๆค่ะ
เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นทนายหนุ่มที่แบบเพียบพร้อมทุกอย่างนะครับ แต่แค่ขาดอยู่อย่างเดียวคือความรักจากแม่ โดยส่วนตัวภาวินเป็นคนทะเยอทะยานจริงจัง แล้วก็ทำอะไรก็ต้องตั้งใจ เพราะว่าด้วยความเป็นทนายพลิกบทบาท จากที่ทุกคนเคยเห็นโหนเป็นแบบนี้ จะมาเห็นโหนเรื่องนี้เป็นอีกแบบหนึ่งเลย
เป็นตำรวจค่ะ ใช่ค่ะ ก็ภายนอกก็โอ๊ยโอ๊ย เหนียวมุกมาเนี่ย เป็นตำรวจก็จะเข้มแข็งลุยๆค่ะ แต่ว่าก็ยังมีความอ่อนไหวอยู่ แต่ว่าถ้าปฏิบัติหน้าที่ก็คือลุยเต็มร้อยค่ะ ก็เราสองคนก็เต็มที่มาก รวมถึงพี่ๆรุ่นใหญ่ทุกคนก็เต็มที่มากเหมือนกันค่ะ เข้มข้นขนาดไหนนะคะ ก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยค่ะ ในละครสายเปย์นะคะ รับรองสนุกแน่นอนค่ะ
นี่ไง
โหดูจากสัมภาษณ์นะรู้สึกว่าจะดราม่าในเรื่องแต่ว่าเบื้องหลังนี่น่าจะฮาเต็มที่เหมือนกันนะคะสำหรับโหนนะคะมาที่อีกหนึ่งคู่ค่ะสำหรับหมูภูชนะและอ้อมอังคณานะคะหมูรับบทเป็นกริดมีศักดิ์เป็นน้องชายต่างแม่ของโหนค่ะตำรวจคู่หูมิ้นส่วนอ้อมรับบทเป็นกรองจิตสาวหวานชาติตระกูลดีให้จับตาดูสองคนนี้ไว้เลยนะเขาจะมาเป็นตัวแปรให้ความสัมพันธ์ของพระนางยุ่งเหยิงเป็นรักสี่เศร้าค่ะ
นี่ดราม่าใช่ไหม อืม ฮะเป็นรักสี่เศร้าเลยเหรอ
สี่เศร้าอ่ะปกติได้ยินแต่3ตอนนี้มี4นะคะ
เออ
อยากจะบอกว่ารุ่นลูกดราม่าแล้วยังต้องหลีกทางให้กับรุ่นพ่อรุ่นแม่นะคะนำทีมโดยพี่กบประภัสราค่ะเป็นทั้งผู้จัดแล้วก็นักแสดงด้วยรับบทเอิบบุญนะคะเป็นต้นเหตุปัญหาที่กีดกันความรักแม่ลูกเกิดเป็นความแค้นในใจหลานชายอย่างโหนค่ะปะทะกันกับพี่นุกสุธิดารับบทเป็นพลับพลึงหรือว่ามัทรีนะคะแม่ที่รักลูกสุดหัวใจยอมเสียสละเพื่อให้ลูกชายมีชีวิตที่ดีแม้ตัวเองจะโดนกระทำพร้อมด้วยพี่อูพานุนี่คนนี้ในเรื่องก็ชื่อพานุเหมือนกันชื่อเหมือนตัวจริงเลยเป็นพ่อของโหนนะคะรักความยุติธรรมแต่ก็ถูกผู้เป็นแม่อย่างพี่กบเนี่ยครอบงำและอีกคนนึงค่ะพี่ต่ายชัชดาพรรับบทประภานะคะเป็นเพื่อนรักของพี่นุกเพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บรักเพื่อนไงแบบนี้ถึงแม้ว่าตัวเองก็จะมีความทุกข์ไม่แพ้กันนะคะบอกเลยว่าเรื่องความดราม่าของรุ่นนี้ไม่มีใครยอมใครเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ค่ะ พี่กบน่ารักมากเลย ค่ะ อืม อืม เออ
ก็รับบทเป็นภรรยาของเขานะคะ ซึ่ง เขาก็แบบว่าทำร้ายเรามากเลยค่ะ ในสมัยสาวๆค่ะ
รับบทพานุรับบทเป็นพานุครับ ก็คือเขาปูเรื่องมาให้เป็นทนายที่รักความยุติธรรมนะครับด้วยพื้นฐานแต่ว่าพอในชีวิตจริงในละครเนี่ยครับก็โดนแม่ครอบงำ
ค่ะ ก็มีดราม่าทั้งกับพี่อูเองนะคะ กับน้องโหน กับพี่กบเองอะไรเงี้ยค่ะ
ผมร่วมงานกับนุกครั้งแรก คนอะไรร้องไห้ได้ซ้อมก็ร้องเล่นจริงก็ร้องเป็นคนสั่งน้ำตาได้ทุกข้างครับดราม่าจริงๆแล้วเขาบอกเขาไม่เหนื่อยด้วยนะ
ของกบเหรอคะก็รับบทเป็นคุณนายเอิบบุญนะคะเป็นคุณย่าเจ้าจอมบงการชีวิตของทุกคนนะคะ
จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยรันทดทุกคนเลยนะคะ ต้องบอกว่าเรื่องนี้นะสายเปลค่ะ เป็นต้นตำรับฉบับละครช่อง7แบบดั้งเดิม ถูกใจทุกคนแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
พี่ปุ้ม
อืม
เห็นใน teaser หรือยัง
โอ
โอ้โห น้ำตานี่คือแบบว่ามาแน่นๆเต็มๆเลยนะคะ
้
เพราะฉะนั้นเรื่องความดราม่าเนี่ยจัดเต็มแน่นอนค่ะสำหรับสายเปล เริ่มตอนแรกพุธที่ 13 เมษายนนี้เวลา 18:45 น.ค่ะ
ค่ะ